สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน Powering the future Empowering the people 140 ปีไปรษณีย์ไทย ส่งทุกความสัมพันธ์ สู่ทุกความสำเร็จ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป ช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
โอ้โห นี่บอกคุณผู้ชมเลยนะคะ
อืม
เราก็เป็นคนหนึ่งที่มาวัดยานาวาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
คุณมาบ่อยใช่ไหม
มาบ่อยมาตั้งแต่สมัยหลวงพ่อสมเด็จท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่อ่ะ
คุณเคยเข้ามาไหมล่ะตรงนี้ เคยเข้ามาไหม
ไม่เคยเลย
เหรอ
ไม่เคยเลยตรงนี้ exclusive มากเลย แต่ที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญมากนั่นคือค่ะ
เชิญก่อน ก็ได้ประดิษฐาน
ค่ะ
รูปหล่อพระเวสสันดรแล้วก็กัณหาชลี
อ๋อ
อ๋ออันนี้เหรอฮะ
อันนี้ก็ อ๋อองค์นี้ใช่ไหมคะ
โอ้โห
อุ้ยองค์นี้มีอุ้ยสวยงามเราไม่เคยเจอค่ะ
อ๋อ
ไม่เคยเห็น
คนปกติทั่วไปก็จะไม่ได้เจอไม่ได้เห็นน้อยคนนักก็จะได้นำมาประดิษฐานตอนที่จัดงานเทศมหาชาติ
ในรูปลักษณ์แบบนี้ อ๋อ
ก็จะได้นำไปประดิษฐานตรงงานพิธี
อ๋อ
แล้วองค์นี้นี่มีที่มาที่ไปยังไงถึงมาอยู่ที่วัดได้คะ
สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์สนใจพุทธศาสนานอกจากเรื่องของการค้าขายแล้วพระองค์ก็ เห็นว่ายานพาหนะก็คือเรือเนี่ยจะนำไปสู่ความมั่งคั่ง
ครับ
แต่ยานคือตัวความรู้จะทำให้พ้นจากทุกข์จากวัฏสงสารก็คือตอนที่ พระเวสสันดรมอบกัณหาชาลีให้กับ ชูชกพระองค์ก็ บอกให้กับชาลีกัณหาว่าขอให้ลูกรักทั้งสองนั้นน่ะ ได้มาช่วยพ่อเพิ่มพูนบารมีเพื่อที่จะช่วยมนุษย์เทวดาให้พ้นจากวัฏสงสารแต่เรามาดูว่าพระเวสสันดรกัณหาชาลีที่คนไหว้กันแต่โบราณนั้นนะ ก็เพื่อที่ว่า เมื่อเราไหว้แล้วนึกถึงบารมี
อืม
ของทั้งสามพระองค์คือพระเวสสันดรกัณหาชาลี
ครับ
แล้วก็ นำธรรมะไปปฏิบัติ
ค่ะ
เราก็จะได้ลูกที่ดี
อืม
บริวารที่ดีที่จะเสริมบารมีให้กับผู้เป็นนาย
ค่ะ
โอ้
โอ้โฮงั้นแสดงว่าองค์นี้นี่คือตั้งแต่สมัยล้นเกล้ารัชกาลที่3เลยเหรอคะ
ก็อันนี้ก็จำลองของที่สร้างมาแต่เดิมนั้นก็
อ๋อ ค่ะ
ครับ
หายไปก็ได้สร้างจำลองขึ้นมา
อืม
ก่อน
นะ
น่าจะมีที่เดียวนะที่ได้ศึกษามาไม่มีที่อื่นมีที่วัดยานนาวาแห่งเดียว
ค่ะ
เรียกว่าเป็นโอกาสพิเศษสุดๆสำหรับรายการคุยยกบ้านมูยกสยามที่ได้มากราบสักการะพระเวสสันดรกัณหาชาลีเพราะ1ปีจะนำออกมาให้สักการะบูชาเพียงครั้งเดียวคืองานเทศมหาชาติที่ทางวัดจัดขึ้นเท่านั้นและความเชื่อตามเรื่องเล่าสำหรับคนที่มากราบสักการะก็มักจะมาขอเรื่องลูกให้มีบุตรที่ดีกตัญญูหรือขอให้มีลูกน้องมีบริวารที่ดีซื่อสัตย์นั่นเองล่ะค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุครับ
แล้วเห็นว่าที่วัดเพิ่งจะมีงานเทศน์มหาชาติ
เจริญพร
มีฟังเทศน์หนูเคยได้ยินมาว่าถ้าฟังเทศน์มหาชาติให้จบแบบวันเดียวเลยนะคะ13กัณฑ์ อันนี้จะมีอานิสงส์แรงมากเลยเหรอคะ
ก็มีทั้งวันเดียวแล้วก็2วันหรือบางที่จัด3วันก็มีเทศมหาชาติเป็นบุญใหญ่
อ๋อ อ
ครับ
เพราะว่าในเรื่องของเทศมหาชาตินั้นมีทั้งเรื่องของสังคม
ื ม
เรื่องของการเมือง เรื่องของธรรมชาติมีครบทุกอย่างถ้าใคร ฟังอย่างมีสติจิตใจสงบ เรียกว่าจะไม่ไปสู่อบายก็คือไม่ตกนรกไม่ไปเป็นเปรตไม่เป็นอสุรกาย
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับสาธุครับผม คุณผู้ชมครับที่วัดยานนาวาเนี่ยนะฮะยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะสายมูทั้งหลายเตรียมตัวให้ดี
อืม โอ้โฮ
ผมบอกเลยรายการคุยยกบ้านมูยกสยามนี่นะน้อยๆเราไม่มา
เออสองเทปสองเทปไม่รู้จะพอหรือเปล่าเดี๋ยวไปจุดต่อไปเลยค่ะ
มันต้องจัดเต็มเท่านั้น อืม ครับ
ถ้าเป็นเทพจีนเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของการมาขอเรื่องค้าขายร่ำรวยเนี่ยก็จะเป็นเทพของความอุดมสมบูรณ์ทั้งนั้นเลยใช่ไหม
อืม
เป็นก่อน
คะ